สวัสดีค่ะ หญิงค่ะ ผู้บริหาร Talent Detective ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเดียนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ศักยภาพจาก Talent D เช่นเดียวกันครับ
สอบถามพี่เดียค่ะจากประสบการณ์ในการเจอครอบครัวมาเยอะมากมาย
ครับ
ทั้งในส่วนของเด็กเองหรือผู้ปกครองเองนะคะ มีครอบครัวไหนเป็นพิเศษที่พี่เดียรู้สึกประทับใจบ้างคะ
ครับ จริงๆก็มีหลายหลายครอบครัวนะครับที่ประทับใจนะครับ หลายคนหลายท่านเลยนะครับที่บางทีสแกนลูกคนแรกแล้วนะครับ สแกนคนที่2แล้วท้องนะครับ แล้วก็รอลูกคลอดก่อน แล้วก็พาคนที่3มาก็มีนะครับ แต่ว่าเคสที่ประทับใจมากๆเลยก็จะมีครอบครัวหนึ่งนะครับขออนุญาตบอกว่าชื่อว่าครอบครัวอึ้งอารีแล้วกันนะครับ ครอบครัวนี้นะครับก็มาจากจังหวัดอุดรเลยนะครับทำพอดีคุณพ่อคุณแม่ก็ทำธุรกิจอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็มีโอกาสพาลูกๆ3คนนะครับ บินตรงจากอุดรมาที่ Talent D แล้วก็สแกน เพราะตอนนั้นเนี่ยทางครอบครัวรู้สึกว่าจะดูแลลูกยังไงนะครับ จะวางแผนลูกให้เรียนไปยังไงดีนะครับ และเคสที่โดดเด่นที่สุดก็คือ ลูกสาวคนที่2นะครับ เป็นน้องคนกลาง ชื่อว่าน้องสมายนะครับตอนที่มาสแกนเนี่ยคุณพ่อก็บอกว่าเครียด เพราะรู้สึกว่าลูกเนี่ยเรียนยังไม่ค่อยดี
อืม
สมมติว่าห้องเนี่ยมี 30 ก็ประมาณแบบ
ค่ะ
27 28 อะไรอย่างเงี้ยครับ สอบได้ประมาณที่ตอนนี้ท้ายห้อง
โอเคเข้าใจได้ผู้ปกครองก็จะมีความกังวลความเครียดว่าทำไมลูกได้คะแนนไม่ดี
นะครับ ท้ายห้องเลย ถูกต้อง เอ๊ะลูกฉันแล้วจะไปต่อยังไง เพราะว่าการแข่งขันก็อาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ
อา
ทีนี้พอได้ผลสแกนไปแล้ว อธิบายไปแล้ว สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จับ และนำไปใช้อย่างชัดเจนคือเรื่องของ learning style
อืมค่ะ
นะครับ
เป็นยังไงคะพี่เดีย
คือน้องสมายเนี่ยนะครับเขามี learning style ที่เป็นเรื่องของการฟัง นะครับ อันนี้อย่างแรกเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นเด็กที่เรียนได้ดีผ่านสื่อที่เป็นเสียง นะครับ
ค่ะ
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือพอไปสแกนแล้วนะครับ จากผลการสแกนแล้วเนี่ย น้องมีศักยภาพในส่วนของภาษา
อืมค่ะ
สูง
เพราะฉะนั้นพอจะเห็นภาพเลยค่ะว่า
นะครับ พอเห็นภาพแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่าน้องนะครับเริ่มเปลี่ยนวิธีการเรียน หลังจากกลับไปแล้วนะครับเปลี่ยนวิธีการเรียนคือฟังครูมากขึ้น
ค่ะ อือฮึ
หรือถ้าตัวไหนไม่ทัน วิชาไหนไม่ทันนะครับ น้องจะไปเปิด YouTube ฟัง
เดี๋ยว
เขาเรียกครับเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฟังข่าวบ้างดูทีวีดูหนังบ้าง
ฟังข่าวดูทีวี ดูหนังที่จะฝึกภาษาและตัววิชาไหนที่เรียนไม่ทันเนี่ยเขาจะไปดูติวเตอร์
ที่ค่ะ ค่ะ
ที่มีสอนในออนไลน์
อืมค่ะ
เพื่อจะฟังเสียง แล้วก็อาจจะทำอย่างอื่นไปด้วย
อืม ค่ะ
แต่ฟังนะครับ และสิ่งที่ตามมาก็คือว่าผลลัพธ์ที่เห็นชัดเจนนะครับ ก็คือว่าภายในเทอมเดียวจากที่ 30 top ท้ายนะครับ
ค่ะท็อปท้ายค่ะ
จาก top ท้ายนะครับ กลายมาเป็น top 10
ทำได้จริงๆเหรอคะ
อันนี้เรื่องจริงครับ สามารถไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็ ครูที่โรงเรียนตกใจกันใหญ่
ถ้าเป็นครูที่นี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะเพราะว่าจาก
บอกว่า ใช่ครับ
top ท้ายกลายมาเป็น
ใช่ครับ
top 10 ค่ะ
top 10 คือครูในโรงเรียนนี่อึ้งกันเป็นแถวเลยครับว่าเธอทำได้ยังไง
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่เองก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีการใช้นวัตกรรมตัวนี้นะครับจากนั้นก็มีเพื่อนๆของน้องมาสแกนอีก
ค่ะ
4-5 ครอบครัวเลย
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นและไม่เพียงแค่เปลี่ยนจาก top ท้ายนะครับมาอยู่ top 10 ปัจจุบันนี้นะครับน้องสามารถเข้าไปสอบ นะครับและติดด้วย
ค่ะ
เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดคือโรงเรียนอุดรพิษ
อืมค่ะ
นะครับในภาคอินเตอร์
โอ้เก่งมาก ซึ่งก่อนหน้านี้น้องไม่ถนัดภาษาอังกฤษ
คือจากผลการเรียนเนี่ยไม่มีทางสอบเข้าได้แน่นอน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับถ้าไม่ติดโควิด น้องจะต้องได้ไปอเมริกาด้วยเพราะว่าสอบทุนแลกเปลี่ยนได้แล้ว
โอ้สุดยอดมากๆอื
อันนี้คือผลจากการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ได้มาจากการวิเคราะห์ศักยภาพจริงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าตัวน้องไม่รู้ว่าช่องทางการเรียนรู้เป็นแบบไหนนะครับมีศักยภาพอะไรน้องก็ยังเคว้ง
ม ค่ะ เขายังไม่มีเป้าหมายในการเรียนไหมคะ
เรียนแบบ ถูกต้องนะครับถ้าเรียนก็เหมือนกับว่าเรียนให้มันผ่านๆให้มันจบๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่มีเป้าหมายอันนี้เลยรู้สึกว่าเป็นเคสที่ประทับใจมากเพราะว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่และตัวน้องนะครับรู้และนำผลไปใช้แบบจริงจัง 100%
ค่ะ จริงๆจังๆเหมือนที่เราบอกว่าถ้าเกิดว่าใครรู้จักนวัตกรรมตัวนี้แล้วสามารถนำไปใช้ได้จริงๆนะคะสามารถช่วยในการวางแผนการเรียนได้
ครับ ถูกต้องครับ
ทั้งในเรื่องของรูปแบบ learning type ซึ่งบอกลักษณะของการเรียนรู้นะคะและรวมถึงในส่วนของศักยภาพต้นกำเนิดของเด็กแต่ละคนอย่างเช่นพี่ก็เหมือนกัน
ครับ
ก็มีเคสในฐานะส่วนหนึ่งนอกจากที่จะทำในส่วนของตัวนวัตกรรมนี้แล้วก็มีในส่วนของทำโรงเรียนด้วยซึ่งทำโรงเรียนเนี่ยกว่า 20 ปีแล้ว
ครับ
ก่อนหน้านี้ผู้ปกครองมีความคาดหวังสูงมากเนื่องจากของเราเป็นเสริมทักษะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังย่อมมากกว่าโรงเรียนที่เขาเรียนโดยปกติอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
ก็จะมีข้อมีเปรียบเทียบทำไมลูกของผู้ปกครองท่านนี้กับลูกของท่านนี้ที่มาเรียนเหมือนกัน เข้าเรียนพร้อมกันคุณครูคนเดียวกันแต่เกรดออกมาไม่เหมือนกัน
โอ้ยทำไมคนนั้นได้สี่ ลูกเธอได้สี่ทำไมลูกฉันยังได้สองเหมือนเดิม่
ใช่ ใช แล้วทำยังไงถูกไหมคะเพราะเนี่ยคือเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หญิงบอกว่าต้องหาวิธีการ
ครับ อืม
ที่จะมาช่วยให้ผู้ปกครองเข้าใจเด็กและก็คุณครูได้รู้จักแนะนำเด็กได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น
อืม
เพราะไม่เช่นนั้นกรณีการเปรียบเทียบแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากและความคาดหวังที่หนักไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ
ครับ
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
อ๋อ
ผู้ปกครองหลายๆคนที่ลูกโตขึ้นก็คาดหวังอยากเป็นหมออยากเป็นวิศวะอยากเป็นในทางที่พ่อแม่เป็น
อืม ครับ
หรือไม่ก็เป็นความใฝ่ฝันของผู้ปกครองที่อยากเป็นในสิ่งที่ตัวเองยังไม่ได้เป็น
ใช่
นั่นนะคะ ตัวเนี้ยช่วยได้ไงรู้ไหมคะหลังจากที่เราสแกน
ครับ
ให้ผู้ปกครองได้ลองทำแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่ออกมาได้เลยว่าสุดท้ายแล้วลูกไม่ใช่หมอและวิศวะเลยค่ะ
อืม
แต่ลูกเขาถนัดในเรื่องของการใช้เสียง
โอ้ ไปสายบันเทิงหน่อย
ไปสายบันเทิงค่ะ
อาครับ
จนตอนนี้น้องเป็นดาราแล้วค่ะ และเป็นดาราที่มีชื่อเสียงด้วย
ว้าว บอกชื่อได้ไหมครับนี่
ขณะเดียวกันขออนุญาตไม่บอกดีกว่า
อ๋อโอเคได้ครับ
เพราะว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นในส่วนของเคสที่เริ่มต้นเนี่ยผู้ปกครองมีความคาดหวังและมีความเครียดค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นในตอนแรกผู้ปกครองปูในส่วนของคณิตวิทยาอังกฤษแน่นมาก
อืมครับ ครับ
แล้วก็มาเรียนเสริมอีกแน่นมากเหมือนกัน
โอ้
แต่สุดท้ายพอผู้ปกครองรู้ว่า สิ่งที่เขาเสริมให้ลูกเนี่ยยังไงก็จะเป็นต้องเรียนแต่อาจจะไม่ได้ถนัดหรือได้คะแนนดีเท่ากับเพื่อนที่มาเรียนด้วยกัน
ครับ
เพราะเขาคนละสายกัน
อืม ครับ
การเรียนเป็นการปูพื้นฐาน แต่ผู้ปกครองไปส่งเสริมเพิ่มเติมในสิ่งที่ลูกถนัด
ครับ
ผู้ปกครองเสริมให้ลูกเรียนร้องเพลงเพิ่ม
อืมดีจังเลยครับ
แล้วก็ได้ส่งเสริมให้เขาทำกิจกรรม
ครับ
นะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้เด็ก เพราะบางครั้งเนี่ยโดยเฉพาะในสมัยก่อน การที่เด็กจะเป็นยูทูบเบอร์มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ใช่
ถูกไหมคะ ไม่เหมือนสมัยนี้
ใช่ครับ
ซึ่งเด็กเขาอาจจะมีความถนัดอยากเป็นยูทูบเบอร์หรืออยากเป็นนักร้องนักแสดงเนี่ยเป็นไปได้ง่ายกว่า
ครับ
เพราะสิ่งนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองรู้ โรงเรียนรู้คุณครูรู้ หรือแม้แต่พอน้องไปเป็นนักร้องนะคะ น้องต้องขาดเรียนบางวิชา
อืม
แต่เมื่อคุณครูที่โรงเรียนเข้าใจ ก็ช่วยกันในการอาจจะมีติวเสริมให้บ้างหรืออาจจะอะลุ่มอล่วยในบางเคสบ้าง
ครับ อืม
เพื่อให้น้องได้ทำในสิ่งที่น้องชอบ และสุดท้ายน้องได้เป็นนักร้องมืออาชีพ
สุดยอดเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะคือสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะฝากไว้ อยากจะฝากพี่เดียทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะว่า
ครับ
ถ้าคนที่ได้ทำกับคนที่ไม่ได้ทำแตกต่างกันยังไงคะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราไม่ได้บอกว่าเครื่องมือการสแกนลายนิ้วนั้นดีที่สุดนะครับเพราะว่าการรู้จักตัวเองนั้นเราก็สามารถทำได้หลายวิธีเพียงแต่ว่าการวิเคราะห์ศักยภาพผ่านการสแกนลายนิ้วมือนะครับหนึ่งเลยไม่ถูกกระทบด้วยเรื่องของอายุเพศวัยนะครับสองครับอารมณ์ความรู้สึกไม่มีผลต่อการทำนะครับสามครับทำครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับดังนั้นเมื่อเรามีทั้ง3องค์ประกอบนี้นะครับก็เหมือนกับว่าการสแกนลายนิ้วช่วยทำให้เรามีแผนที่ชีวิตที่ชัดเจนนะครับเห็นภาพแล้วรู้ว่าเราจะต้องเดินไปทางไหนนะครับทางไหนใช้เวลามากทางไหนใช้เวลาน้อยนะครับทางไหนขรุขระเราก็อาจจะเลี่ยงซะหน่อยแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าขรุขระโอ้แต่ฉันอยากทำ เราก็จะมีข้อมูลที่บอกว่าแล้วคุณจะผ่านความขรุขระ ผ่านอุปสรรคปัญหานั้นไปได้อย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นนะครับการมีแผนที่ชีวิตแบบนี้จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ง่ายได้ไวได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้า สนใจนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับอย่ารอช้านะครับเพราะว่าทุกวันนี้เวลาผ่านไปเร็วความสำเร็จมาและก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นให้ Talent D เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและพาทุกท่านนะครับไปสู่ความสำเร็จร่วมกันครับ
และพิเศษนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะที่จะทดสอบศักยภาพรายบุคคลนะคะ เมื่อคุณดูคลิปนี้แล้วคุณสนใจคุณพิมพ์โค้ดได้เลยค่ะ Talent D TALENTD 15 นะคะ คุณได้รับส่วนลดทันที 1,500 บาท จากปกติ 9,900 บาทนะคะ รับส่วนลดกันไปเลยค่ะ 1,500 บาท เพียงแต่พิมพ์โค้ดนะคะ Talent D 15 ค่ะ สิ่งที่อยากฝากสุดท้ายค่ะ การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด คือการลงทุนเรื่องการเรียนของลูก เราเชื่อมั่นค่ะว่าเด็กทุกคนเป็นคนเก่ง แต่ส่งเสริมเขาให้ถูกทาง ส่งเสริมเขาให้ได้ทำในสิ่งที่เขาถนัด และเขาได้ประสบความสำเร็จ อย่างมีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นค่ะ อยากจะมีเคสดีๆ สาระดีๆ แบบนี้มาเล่าให้ฟังกันอีกนะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันนะคะ ว่าจะมีเคสไหนบ้าง แล้วเจอกันอีกนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดี